สวัสดีทุกคนได้เลยนะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับเราเหมือนเดิมเลยนะ วันนี้เราเนี่ยก็คือก็จะมาสอนทำชุดแบบนี้นะคะ เป็นชุดแบบศาสนาอิสลามนะ อย่างแรกเลยนะทุกคน ให้ทุกคนนะกดมาที่เมนู prop ทุกคนเนี่ยก็เลื่อนลงมานะ แล้วกดอันนี้เอาออกเพื่อเอาหมวกออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เออให้ทุกคนเนี่ย อยากได้หมวกอิสลามใช่ไหมทุกคนเนี่ยวิ่งเข้ามาในบ้านได้เลยค่ะ ทุกคนวิ่งมาเข้าบ้านเสร็จแล้วน่ะทุกคนเนี่ยกดนะคะ แล้วก็เลือกผ้าห่ม ไม่ไม่ใช่ผ้าห่มดิ เป็นผ้าอิสลามนะ ทุกคนเลือกมา ทุกคนหาเอามานะ มันจะมีอัปเดตมาใหม่ นี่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  แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีนะ กดมาที่เมนู Item Edit แล้วก็เลือกสีนะ โห นี่ก็เป็นสีชมพูอยู่แล้ว นี่เห็นไหม แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะ แต่มันยังดูไม่ค่อยอันนี้นะ เราก็จะกดมาที่ Item Edit แล้วก็ เราก็จะเลื่อนลงมาเลยนะ เออ เราจะมาทำอะไร เราจะปรับให้มันเตี้ยลงอ่ะ เพราะว่าหน้าผากมันกว้างเยอะไง อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากดตรงไหนบ้าง เออ ไม่รู้ เดี๋ยวที่รู้ๆแต่มันสามารถปรับได้นะทุกคน เออ มันสามารถปรับได้จริงนะทุกคนเป็นแบบชุดแบบเจ้าหญิงกระโปรงแก้วแหละ เออ เป็นชุดแบบน่ารักน่ารัก เออ ไม่ต้องปรับนึงแล้ว และอย่างต่อไปเลยนะ ทุกคนเนี่ยหาเพื่อนผู้หญิงมาหนึ่งคนเลยนะ เหมือนครั้งที่แล้วอะที่เราสอนทำกระโปรง อะไรว่าเสื้อผสมกระโปรงอะเออ ให้เราหาเพื่อนผู้หญิงนะ เอาเอาเพื่อนผู้ชายไม่ได้นะ ก็คือจะมาทำที่โรงเรียนเลยนะ นี่กดคุย กดชวนเชิญชวนเชิญชวน เออ แล้วทุกคนเนี่ยก็กดให้เขาอยู่นิ่งๆนะ แล้วเราเนี่ยก็จะให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นชุดอะไรดี อยากให้เขาแบบเป็นชุดกระโปรงบานๆนะ เออ ไม่มีหรอ อุ๊ย เอ้า นี่มันพวกหู ไม่ใช่ เราต้องการพวกเสื้อผ้านะ เอาจะเอาเป็นแบบไหนดีเนาะ เราคิดว่า หุยแบบนี้ก็ไม่ดี เอ้ย แบบนี้ก็ไม่เลวนะ เออ แล้วอย่างต่อไปเลยนะ ทุกคนเนี่ย กดมาที่คุย คุยแล้วก็กดมาที่อะไรวะ ที่เป็นแบบสำหรับคนอื่นอะ ไปทุกคนเลื่อนลงมา เอ้า ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะ มันก็จะเป็นแบบสีใส หรือว่าทุกคนอยากได้สีอื่นลายไม้ลายเขียวลายกระเบื้องมีหมด เออ มีหมดทุกลายนะจ๊ะ ลายหินก็มีนะ แต่เราต้องการสีแล้วก็กด color ที่อยู่ข้างๆนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้เลยนะ และอย่างต่อไปเลยเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่อันแรกเลยนะ แล้วก็กดมาที่แบบที่ถือของอะ่ะ แล้วคนก็ติ๊กถูกที่ท่องช่องสีม่วงนะ แล้วหลังจากนั้นเราเนี่ยก็จะกดคูณห้าแล้วก็ลบ เมื่อทุกคนกดลบเสร็จแล้วนะ ให้ทุกคนเนี่ยทำเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะคะ เนี่ย อุ้ม นี่เห็นไหม ครั้งเดียวได้เลย แล้วเราเนี่ยก็จะ เอ้า แป๊บนึง เราทำขั้น เราลืมขั้นตอนสำคัญเลยทุกคน คนกดมาที่เมนู Item Edit แล้วก็ปรับให้มันเหลือศูนย์นะ เราก็จะเดินไม่ได้ หลังจากนั้นเราเนี่ยก็จะอุ้ม เอ้า หลังจากนี้เราก็จะอุ้มนะ เออ ได้แล้ว หลังจากนั้นเราเนี่ยก็จะ reset ให้เขาเนี่ย กดตรงนี้นะ reset นี่ เออ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราเนี่ยก็กดเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมา แล้วก็จากนั้นเราเนี่ยก็จะเลื่อนลงมานะ ให้มันแบบพอดีอะที่เราต้องการนะ อยากได้ประมาณไหนก็ อุ๊ย เอ่อ เห็นไหม แล้วก็จะให้เขาเนี่ยค่อยๆเข้ามานะ เห็นไหม มันก็กระโปรงมันก็จะค่อยๆขยับมานี่เห็นไหม ต้องให้มันตรงๆนะทุกคน โห เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จยัง ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราต้องแน่ใจนะว่าเสร็จหรือยัง กดมาที่เมนู Item Edit แล้วกด Reset เห็นไหมเราเนี่ยก็จะได้กระโปรงสุดสวยมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าอยากให้มันสวยกว่าเดิมเนี่ย เรามีวิธีนะ อย่างแรกให้ทุกคนเนี่ย กดมาที่ เอ่อ มันต้องใช้ตู้เสื้อผ้า มันเป็นหูฟังแมว แล้วคือมันใส่แบบอิสลามไม่ได้ไง แต่ทุกคนเนี่ยอยากให้มันแบบสวยกว่าเดิมเนี่ย ทุกคนก็กดมาที่ item เอ้ย กดมาที่เมนู แล้วก็กดมาที่ setting นะ แล้วคนเนี่ยก็กดอันนี้นะ นี่ แล้วมันก็จะเดินให้นะ นี่เห็นไหม เดินสวยงามอร่าฉ่ำ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยอยากทำให้มันสวยกว่าเดิมเนี่ย ทุกคนเนี่ยกดมาที่ item item edit กดอันแรกแล้วก็ เออเราเนี่ยอยากได้แก้มแดงใช่ไหม แก้มแดง แบบยิ้ม นี่เห็นไหม เออ มันก็จะดูแบบยิ้มยิ้ม ยิ้มแย้มแบบนี้ เราชอบแบบนี้น่ารักมากเลยนะ นี่เห็นไหมก็จะดูน่ารักแบบนี้เลยนะ หรือว่าทุกคนเนี่ยอยากได้แบบ เออ หรือว่าทุกคนเนี่ยอยากได้แบบยังไงอ่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เออ สำหรับใครแบบชอบให้เราสอนทำอะไรแบบนี้เนี่ย อุ้ยเรายังมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะ ก็คือเราเนี่ยอยากให้มันสวยขึ้น เนี่ย เราเนี่ยก็จะทำบรรยากาศให้สวยขึ้นนะ โดยการมายืนตรงนี้นะ ยืนใต้ต้นซากุระใช่ไหม แล้วก็กดมาที่ item อะไรวะ อะไรเป็นเมนูอ่ะ กด prop ได้เลย แล้วเราเนี่ยก็จะหาอะไรอ่ะ กด กดหาไปเรื่อยๆ แล้วเราเนี่ยก็ต้องการเบอร์สาม เบอร์สาม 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 โอ้โห มันไม่ตรงเลยอ่ะ โอ้โห นี่เยอะไปป้า